สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน คุณครูพัชรีพึ่งแพงค่ะ หรือว่าคุณครูพัฒนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/1สีเหลืองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มีน้องนักศึกษาฝึกสอนมาด้วย เดี๋ยวจะให้น้องแนะนำตัวค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปริชาติประสาทสุขค่ะ ชื่อคุณครูเดียนะคะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองอนุบาล1/1และเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนายนาเปี่ยมสง่านะคะ หรือว่าครูนานะคะ เป็นครูประจำชั้นอยู่อนุบาล1/2อนุบาล1/2ห้องสีชมพูนะคะ คุณครูยินดีต้อนรับนักเรียนและผู้ปกครอง ปีการศึกษานี้จะมีน้องนักศึกษาฝึกประสบการณ์มาดูแลนักเรียนด้วยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครู ยุพาวดีเทศโลนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อครูเปิ้ลค่ะ ปีนี้ครูจะมาช่วยครูนานะคะ
ฝากนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ในระหว่างนี้นะคะ ทางสายชั้นอนุบาล1นะคะ ให้ประสงค์จะให้ผู้ปกครองมารับหนังสือแบบเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ฝากผู้ปกครองทุกท่านว่าช่วย ดูแลนะคะ ดูแลให้นักเรียนทำอย่างสม่ำเสมอ นะคะ
แล้วก็มีเรื่องที่จะฝากผู้ปกครองนะคะ ก็คือการอยู่บ้านนะคะ การดูแลบุตรหลาน ซึ่งการอยู่บ้านนะคะ ฝากยังไงฝากผู้ปกครองดูแลบุตรหลาน เรื่องการเว้นระยะห่าง การดูแล ความเป็นอยู่ของเด็กๆนะคะ แล้วก็ การทำแบบฝึกหัดหรือว่าหนังสือที่ครูแจกให้ไปนะคะ ก็ค่อยๆทำวันละหน้าสองหน้าไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะได้มีความรู้สึกที่อยากจะมาโรงเรียนนะคะ
พวกเราประจำสายชั้นอนุบาล1นะคะ ก็ฝากผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็คุณครู ทุกคนนะคะ เตรียมอุปกรณ์เตรียมกิจกรรมไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันนะคะ ตอนเปิดภาคเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ